หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆเล่นมือข้อกันอีกแล้ว เดี๋ยวพักเล่นมือข้อกันก่อนนะวันนี้มัมมี่มีอะไรมาให้ อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆมัมมี่ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เด็กๆนะ นี่ไง Pop It รุ่นใหม่เลยนะน้องนายอันนี้ของน้องนายนะดูสิน้องนายชอบใช่ไหม
เย้ชอบมากเลยบอกมีรุ่นใหม่ด้วยอย่างนี้
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะไม่มีขายนะตามตลาดนัดอ่ะ
ว้า ว
ใช่แล้ว
มามีครับเรียกมันเรียกยังไงครับ
มันก็เล่นแบบนี้น้องนายมันก็ได้จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็สีตัวนี้นี่เราก็ต้องให้มันอยู่ด้วยกันนะน้องนายนี่ไงนี่ไงเขาหมุนอย่างนี้ไงนี่ไง นี่ไงสีฟ้าแบบนี้ได้แล้วน้องนายนี่สนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
เล่นเล่นเอาสีให้มาอยู่ด้วยกันนะ
อ้าว น่าสนุกจังเลยค่ะแล้วของหนูล่ะมามี
ของหนูก็ต้องมีอยู่แล้วสิคะพี่ดี ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่น
นี่ไง รูบิกนี่ เอ้าเป็นไรพี่ดีเนี่ยรูบิกที่หนูชอบเล่นเนี่ยมามีซื้ออันใหม่มาให้ไงอ่ะพี่ดีลองเล่นดูลองเล่นดูประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น
มามีคะ
อะไรคะพี่ดี
หนูไม่อยากได้แบบนี้
อุ้ยพี่ดีแต่ว่ามามีซื้อมาแล้วว่ะพี่ดีเล่นไปก่อนนะคะวันนี้มามีซื้อมาแล้วอ่ะมามีก็คิดว่าหนูจะชอบแบบนี้ไง
หนูเล่นมันแบบนี้มานานแล้วจนหนูเล่นได้หมดแล้วอ่ะ หนูอยากได้แบบของน้องบ้างไงมามี
อุ้ยพี่ดีมามีซื้อไปแล้วอ่ะลูกเล่นไปเหอะลูกเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะเล่นไปเล่นไปลูกอย่างงองแงสิ
มามีเอาอีกแล้วนะ ซื้อแต่ของที่หนูอยากได้ให้น้องของหนูอ่ะมีแต่ของแบบเก่าๆหนูไม่เอาหรอกมามี
อุ้ยอุ้ยพี่ดีทำไมยื่นให้มามีแบบนี้อ่ะไม่ดีเลยนะลูกไม่น่ารักเลย
ก็มามีนั่นแหละลามเอียงมามีรักแต่น้องมามีไม่รักหนู
เอาอีกแล้วพี่ดี
สนุกจังเลย น้องนายพี่ขอเล่นด้วยสิอย่ามากวนสมาธิหนูนะ หนูก็ยังเล่นอยู่ เอาน้องนายทำไมไม่แบ่งมามีสอนว่ามีอะไรก็ต้องแบ่งกันนี่เอามันแน่ เฮ้ยไม่ได้ของหนู ของหนูนะพี่ดีมาอย่ามาแย่งหนูหนูก็ยังหาสีฟ้าไม่เจอเลยนะ ก็พี่อยากเล่นนะโอ้ยเอามาเอามา นี่คือของหนูนะ ไอเวียนนี่ของหนู พ่อ เกมมาเหมือนเกมมาโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมามีมามี โอ้ยมามีมามี มามี เฮ้ยคุณเขา คุณเขาเจ็บไหมเดี๋ยวพี่เป่าให้คุณเขาเจ็บไหม โอ้ยแย่แล้วหัวโนเลย
อุ้ยเด็กๆเป็นอะไร
มามีมามี
เด็กๆเป็นอะไรคะได้ยินเสียงไปถึงหลังบ้านเลย
พี่ดีแย่งหนูมันก็ไปกระเด็นใส่หัวของเขาว่ะ ก็น้องนายยังไม่แบ่งพี่ถ้าน้องนายแบ่งพี่มันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกพี่ดีนั่นแย่ น้องนายนั่นแหละพี่ดีนั่นแย่น้องนายนั่นแหละพี่ดีนั่นแย่น้องนายนั่นแหละ
อ๋อหยุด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 โอ้ยอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเพราะรูบิกตัวนี้เนี่ยก็เลยให้ทำให้หนูสองคนน่ะทะเลาะกันใช่ไหม
พี่นั่นแหละ ใช่แล้ว
พี่ดีพี่ดีเป็นพี่อ่ะพี่ดีก็ต้องขอน้องดีๆสิลูกไม่ทำแบบนี้นะรู้ไหมเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
น้องนายครับน้องนายเป็นน้องน้องนายก็ต้องรู้จักแบ่งพี่เหมือนกันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูกเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะบ้าน
เห็นไหมการที่เราสองคนน่ะทะเลาะกันก็ทำให้น้องเจ็บเห็นไหมเนี่ยหัวน้องโนเลยอ่ะ
มามีมามี พี่ขอโทษนะคุณเขาพี่ก็ขอโทษนะคุณเขา มามีค่ะหนูขอโทษนะคะที่หนูทำตัวไม่ดีกับมามี ขอโทษ
โอ้ยพี่ดี
มามีครับหนูก็ขอโทษนะคะที่หนูพูดไม่ดีกับมามี
ไม่เป็นไรลูกถ้าเราทำผิดและเรารู้ว่าเราสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่ดีก็ดีแล้วเราไม่ต้องทำอีกนะคะเข้าใจไหม
ว่าไม่ได้ เข้าใจครับ
ค่ะเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันนะ
จุ๊บจุ๊บ
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะพ่อแม่รักลูกทุกคนเท่ากันนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องกันอ่ะต้องทำยังไงคะเด็กๆรักกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่อง Nudee TV ตรงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย